สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมเอนะผมจากช่อง A สเตตัส นะครับ วันนี้นะครับมาอัปเดตอีกครั้งครับสำหรับตัว Pajero Sport คันนี้นะครับ คันนี้ก็ที่รีวิวไปเมื่อวานนะผมวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับ จะพามาชมถึงความหล่อครับว่าถ้าแต่งเสร็จ 100% แล้วเนี่ยมันจะหล่อแค่ไหนกันนะครับผมนี่เลยครับ หลังจากที่กระจังหน้านะครับผมสีดำตรงนี้นะครับ ทำสีมานะผมเรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งให้แบบนี้ครับ มีสีให้เลือกครับระหว่างตัวสีดำด้านแล้วก็ดำเงานะครับผมชอบสไตล์แบบไหนก็มาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมซึ่งคันนี้เนี่ยครับผม ลูกค้านะครับไม่ต้องการให้คิ้วตรงนี้เป็นสีดำนะครับปกติแล้วผมจะทำให้ลูกค้าทุกคันอยู่แล้วนะครับถ้าท่านไหนนะครับ อยากได้เพิ่มเติมก็คุยกันได้ครับผมแถมให้ฟรีอยู่แล้วนะครับทุกคันนะครับผมที่ออกรถกับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแรปไฟตรงนี้นะครับผมอยากได้ยังไงหรือว่าไม่อยากได้ก็มาพูดคุยกันได้ครับผมสามารถเจรจาได้ทุกอย่างนะครับนี่ครับดูถึงความหล่อนะครับผมจะพามาชมด้านข้างฝั่งนี้บ้างนะครับ มาดูถึงความเรียบร้อยที่ครบทุกอย่างแล้วนะครับผมคิ้วล้อนะครับขนาด3นิ้วสีดำเงานะครับผมนี่นะครับ ตัวแรปกระจกนะครับหุ้มสติกเกอร์สีดำเงาแบบนี้นะครับมีดำเงาดำด้านให้เหมือนกันนะครับเหมือนกับตัวหลังคานะครับผมแรปก็มีดำด้านดำเงาให้เลือกนะครับ แล้วก็ตัวราวหลังคาตรงนี้นะครับเคยเป็นสีเงินมาก่อนนะครับก็ทำเป็นสีดำให้ลูกค้านะครับตัวนี้นะครับ มีให้เลือกนะครับถ้าเป็นแรปเนี่ยการใช้งานจะไม่คงทนเหมือนตัวการทำสีนะครับผมเลยเลือกการทำสีให้ลูกค้าดีกว่านะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับอย่างที่ว่า ได้หุ้มไปเรียบร้อยสำหรับตัว มือดึงที่เคยเป็นโครเมียมนะครับหุ้มเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็จะมีกาบ นะครับ นี่ครับครอบบันไดนะครับผมด้านข้างนะครับจะเป็นหุ้มจากนี้ไปเลยครับ หุ้มตัวนี้ให้นะครับหุ้มด้านข้างนะครับผมแล้วก็มีกาดกันโคลนกันรอยต่างๆของข้างรถตรงนี้นะครับ ออปชั่นภายในนะครับผม ก็ติดตั้งครบเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว scuff plate นะครับผมไฟ LED นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็กล้องบันทึกภาพหน้ารถแต่ว่าตัวนี้เราเพิ่งติดฟิล์มมาแล้วครับกล้องก็เลยติดให้ตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นกล้องของมิตซูแท้นะครับผมตัวนี้ก็ติดตั้งให้พร้อมครับรอฟิล์มด้านหน้าแห้งสักประมาณ15 วันนะครับถึงจะติดตั้งได้นะครับตรงนี้ ครับพร้อมจะขาดเพียงแค่ตัวชุดพรม 6D นะครับผมที่ยังไม่มาส่งนะครับก็จะติดตั้งให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับตัวนี้ นะครับก็ครบทุกอย่างแล้วนะครับคิ้วด้านหลังนะครับเดี๋ยวพามาชมด้านหลังบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าผมจะมา แนะนำนะครับการดูแลนะครับผมการ wrap สติกเกอร์ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาท่านติดไปอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับผมว่าเป็นการหุ้มสติกเกอร์นะครับ กรณีที่เราออกรถไปใหม่แล้วประมาณในช่วงเดือนแรกนะครับ ช่วยนะครับ ถ้ามีจอดตากแดดหรือว่ามีความร้อนเนี่ยครับใช้ผ้าหรือมือลูบนะครับตามขอบมุมตรงนี้นะครับอาจจะมีเปิดขึ้นมาบ้างนะครับแค่ใช้มือลูบลงก็จะหายนะครับพยายามลูบบ่อยๆไว้นะครับแล้วก็จะไม่มีปัญหาแน่นอนครับเนี่ยนะครับ อักษรนะถึงบอกว่า Pajero Sport ตรงนี้นะครับก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับเป็นงานแท้นะครับเหมือนรวมฝากระโปรงด้านหน้านะผมเพียงแค่มาติดด้านหลังให้มันดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ wrap สติกเกอร์สีดำตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะตัดกันมากครับผมกับตัวสีรถนะครับเป็นแนวขาวดำนะครับตัวนี้นะครับท่อคู่นะครับผมจากร้าน MJ Auto Sport นะครับผม เป็นชุดแต่งของ Pajero Sport Rider M นะครับท่านใดสนใจอยากติดตั้งเพิ่มเติมหรือว่าอยากออกรถพร้อมกับติดตั้งแบบนี้ก็โทรหา A Status ได้เลยนะครับนี่ครับจะมาแนะนำอีกอย่างครับสำหรับการใช้เซ็นเซอร์เตะด้านหลังนะครับใส่สเกิร์ตตัวนี้นะครับหลายท่านคิดว่ามันจะใช้งานไม่ได้นะครับตัวนี้กุญแจอยู่ในกระเป๋าผมแล้วนะครับเราจะเตะมุมด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับเตะขึ้นประมาณนี้นะครับผมเซ็นเซอร์ก็จะทำงานไฟกระพริบนะครับฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นแบบนี้นะครับผมเราจะทดสอบให้ลูกค้าก่อนนะครับ เตะปิดเตะเปิดได้นะครับผมแต่ว่าต้องอยู่ในระยะที่เราเตะพอสมควรนะครับอ้าว <laughs> เดี๋ยว นี่ครับเตะปิดเตะเปิดได้นะครับผมมันจะมีระยะห่างจากพื้นแล้วก็ตัวรถนะครับเราต้องเตะให้สม่ำเสมอนะครับได้ทั้งสองฝั่งนะครับผม เนี่ยครับเตะได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมแต่ว่ามันจะอยู่ระยะเพราะว่าเราใส่สเกิร์ตแล้วเนี่ยเราต้องกะระยะให้ดีในการเตะนะครับผมมีการเตะปิดเตะเปิดให้นะครับ เราต้องเตะให้สม่ำเสมอตรงจุดถึงจะใช้งานได้ตรงนี้นะครับ ออปชั่นรวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างให้ถึงว่าราวหลังคานะครับว่าถ้าทำเป็นสีดำแล้วเนี่ยมันจะเข้ากับตัวหลังคามากเลยครับสวยงามครับคันนี้นะครับ นี่นะครับดูรวมๆนะครับครบทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ต่างนะครับ นี่นะครับ ไฟ LED นะครับด้านหน้าส่วนด้านหลังนะครับจะพามาดูก่อนนะครับ ด้านหลังของตัวสครับเพจ LED นะครับจะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ จะไม่มีไฟเหมือนด้านหน้านะครับผมจะมีเฉพาะคู่หน้าเท่านั้นที่เป็นไฟ LED นะครับ นะครับส่วนคิ้วกันศาสตร์นะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมเลือกเป็นของแท้ให้ลูกค้านะครับมันจะเข้านะครับผมกับตัวรถมากนะครับสีจะเข้ากันพอดีเลยนะครับมันจะได้ความสปอร์ตและสวยงามครับรับกับตัวรถเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวมาด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับผมยังไม่ตัดสินใจซื้อเพียงแค่ดูไว้เป็นคร่าวๆนะครับก็สามารถ add ไลน์หรือว่าโทรพูดคุยกับ A สเตตัส ได้นะครับท่านไม่ผิดหวังแน่นอนครับได้ออกรถกับผมนะครับผมจัดให้เต็มๆแบบนี้เลยครับผมการแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับมีหลายสไตล์นะครับผมก็มี รอรีวิวอีกคันสองคันนะครับรอชมได้เลยนะครับผมจะเป็นสีดำสีบรอนซ์และสีขาวนะครับผมจะมาจอดเทียบแล้วก็รีวิวให้พร้อมๆกันเลยนะครับโอเคนะครับผมอย่าลืมนะครับท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ให้ช่อง A สเตตัส ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวแบบนี้ครับรถแต่งหล่อๆและสวยอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับผมที่รับชมมาจนจบนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ